สวัสดีครับ อยู่กับเรา Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ผมปืน Starcar กันอีกเช่นเคย จะพามาดูรถจากแบรนด์ Honda กันต่อนะครับคราวที่แล้วพาดู City ไป วันนี้นะครับ ใครอยากได้เก๋งเครื่องแรงเป็นเครื่องพันแปดกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด S นะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับ มาในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างดีนะครับกับรถเครื่องพันแปดและเป็น Civic ด้วยนะครับ เป็นรถที่แบบ ยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็เจ้าคันนี้เป็นตัวเริ่มที่บอกเลยว่าออปชันไม่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูกันเลย นี่เลยครับในส่วนของไฟหน้านะครับนี่เลย ในส่วนของไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มนะครับ หนึ่งจุดแปด S นะครับย้ำหลายรอบนะครับเพราะว่าโอ้โหมันคุ้มนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับเวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสว่างเลย แล้วก็สภาพของเจ้าคันนี้เนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับนี่นะครับสวยๆเลยเนียนๆนะครับสีขาวนะครับผมนี่สภาพไฟหน้านะครับบอกเลยว่าไม่มีเหลืองแตกร้าวนะครับผมแล้วก็โฉมหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นโฉมก่อน minor change นะครับดูยังไงนี่นะครับตรงกระจังหน้านี่นะครับจะเป็นแบบนี้โครเมียมนะครับเส้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับถ้าเป็นตัว minor change ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับเป็นตัวสีเทา ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับแต่วันนี้พามาดูคันนี้ และคันนี้ในส่วนของสภาพห้องเครื่องอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยนะครับโอเคครับมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์หน่อยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับปี สองพันสิบสาม สภาพจะเป็นไงก็ตามที่เห็นอยู่นะครับผมอาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก่อนออกรถไปเราทำความสะอาดให้เหมือนใหม่แน่นอนนะครับผมสภาพสวยๆแต่ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับสี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับผมก็จะเยอะกว่าตัว เอฟ ดี ประมาณ หนึ่ง แรงม้าเท่านั้น ตรงนี้ผมบอกเลยว่าก็ก็ให้ที่จะรู้สึกได้นะครับในช่วงของต้นนะครับรอบต้นแรงต่างคันนี้ก็จะมาค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ในส่วนสภาพมีอะไรบ้างผมพาดูนะครับผมอ่ะในส่วนของเบ้าโช้คนะครับก็เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับซีลเดิมๆนะครับไม่ได้มีร่องรอยของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาต่อกันเลยนะครับคันหน้าสภาพเป็นไงบ้างนะครับก็นี่นะครับรูยังกลมๆอยู่นะครับผมนี่ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่กันค่อนข้างสวยนะครับไม่ได้มีการเคาะไม่ได้มีการนะครับเก็บงานมาตรงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้มีชนมานะครับนี่นี่นะครับในส่วนของนี้ครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คแรงต่างตรงนี้นะครับผมนี่บอกเลยว่าสภาพค่อนข้างโอเคนะครับในส่วนของฝาก็นี่ครับติ๊กเกอร์แรงต่างนะครับเดิมๆนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีในส่วนของการรับประกันเครื่องเกียร์กล่องไปด้วยนะครับได้ไปอุ่นใจนะครับออกรถกับเราปลอดภัยสบายห่วงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในส่วนตรงนี้เรามีการนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ออกรถไปขับไปใช้อย่างยาวๆเลยและในส่วนของด้านข้างมีอะไรบ้างมาตามมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับแน่นอนนี่นะครับถึงแม้เป็นตัวเริ่มได้ล้อแม็กอลลอยมานะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะครับนี่ซึ่งสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับอยู่กันประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย และที่เหลือมีโดนอะไรมาบ้างก็มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับผมตรงนี้มีอะไรเราแจ้งกันอยู่แล้วนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าสภาพมันก็ค่อนข้างโอเคนะครับมา มากันเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ครับตัวเริ่มนะครับได้ในส่วนของไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับผมจะไม่ใช่ที่นี่นะครับกระจกมองข้างนะครับผมอ่าก็พาไปนะครับดูต่อไปเรื่อยๆตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าติดเป็นนี่ครับติ๊กเกอร์นะครับเป็นเหมือน Kevlar ครับตรงนี้มาให้ด้วยนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับปกติแล้วถ้ารถมีอายุประมาณหนึ่งอ่ะตรงนี้มันจะชอบลอกตรงนี้เขาติดติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะครับผมนี่ให้ดูสภาพด้านข้างทั้งคันก่อนนะครับก่อนไปดูข้างในนะฮะนี่ สำหรับ Civic FB แล้วนะครับก็จะมี ลักษณะตัวรถที่ค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะครับก็คือดูได้ตามที่ตากล้องแผนให้ดูเลยนะครับนี่สำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของการนั่งที่สบายมากขึ้นความกว้างขวางขยับมาจากตัว City มาเอาตัวนี้ก็ได้นะครับมา แล้วก็ในส่วนของภายในมีอะไรบ้างเนี่ยให้ตากล้องแผนให้ดูกันก่อนครับนี่ นะครับสภาพคอนโซลเป็นยังไงบ้างนะครับปุ่มเปิมอะไรต่างๆนะครับผมออปชันการใช้งานนะครับกับรถที่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมนี่แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับเป็นกำมะหยี่ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสภาพดูดีไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับนี่แผงคอนโซลอะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะครับในฝั่งของตรงนี้นะครับนี่ก็คือมีครบเลยนะครับกระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มนะครับกระจกนะครับไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับเป็นออปชันที่ครบมากๆนะครับสำหรับ Civic ในส่วนของภายในมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันเลยโอเคครับเข้ามาอยู่ในส่วนภายในกันแล้วเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ดูเลขไมล์นะครับแต่ก่อนสตาร์ทให้ดูกันหน่อยครับคันนี้นะครับจะได้ในส่วนของกุญแจรีโมทมาด้วยนะครับก็คือมีปลดล็อกล็อกรถแล้วก็เปิดในส่วนของฝาท้ายนะครับผมเอาไว้เป็นเป็ดตัวเปิดช่องเก็บของนะครับก็คือเรากดเปิดไว้ได้เลยไม่ต้องไปกดปุ่มตรงนั้นนะครับแล้วก็นี่ ในส่วนของเลขไมล์ครับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยโอเคเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง กิโลนะครับกับรถปี สองพันสิบสาม ซึ่งประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับวิ่งน้อยมากๆนะครับไมล์นี้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับเต็นท์เราไม่มีกองไมล์กับไมล์นะครับผมออกไปเนี่ยอุ่นใจได้นะครับรถเรานะครับไม่มีตัดต่อย้อมแมวแน่นอนนะครับผมแล้วก็มาออปชั่นนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างต่อมานะครับในส่วนพวงมาลัยนะครับนี่สภาพนะครับก็ดูดีนะครับนี่ในส่วนของนี่นะครับพวกยูริเทนอะไรต่างๆวันนี้คือไม่มีรอกติดมือนะครับผมแล้วก็นี่ตรงนี้ครับในส่วนของปุ่มก็อาจจะมีร่องบ้างในเล็กน้อยๆครับรถอายุประมาณนี้ก็มีร่องรอยบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับก็ในส่วนของปุ่ม multifunction มีมาให้ครบๆนะครับก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนสถานีเปลี่ยนพวกเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรต่างๆครบเลยนะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของวิทยุนะครับก็จะเป็น ซี ดี วิทยุนะครับ เอ็ม บี สาม นะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับที่ช่องทางนี่นะครับตรงด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็ ยู เอส บี จะอยู่ในส่วนของนี่นะครับตรงนี้ นี่นะครับผมเผื่อบางคนหาไม่เจอนะครับก็คืออยู่ในนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับคันนี้ครับเป็นแอร์แบบมือหมุนนะครับปรับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเมื่อเทียบกับ Honda City นะครับที่เป็นแบบสัมผัสและบางทีมันอาจจะแบบมันจะไม่แม่นนะครับมันไม่แม่นยำเท่าเนี่ยปรับเป็นตุ่มอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็คือแม่นกว่าครับเวลาเพิ่มอะไรต่างๆก็คือบอกเลยว่าค่อนข้างง่ายและถนัดมือนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเกียร์ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับแถวตรงนะครับขับง่ายๆไม่ยุ่งยากมีส่วนของโหมด ดี สาม นะครับสอง หนึ่ง มาด้วยนี่ครับหนึ่ง สองอะไรต่างๆตรงนี้ใช้ขึ้นเขาหรือทางลาดชันนะครับ ดี สาม นี่ก็เป็นโหมดสปอร์ตเอาไว้แบบเวลาเร่งแซงบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็นี่นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นเหมือนบานเลื่อนให้ด้วยนะครับผมไว้ใช้เวลาแบบอยากจะเป็นแบบช่องเก็บของหรือช่องใส่ก้อนน้ำอะไรนี้ครับก็มีให้นะครับผมตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าใครแบบ มองรถที่ออปชั่นเยอะนั่งสบาย แล้วก็แบบดีไซน์เนี่ยสวยงามเนี่ย Civic เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับไม่เชื่อดูได้นะครับคอนโซลเขาทำดีไซน์มาค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่โห ถ้าใครอยากได้รถสวยๆสปอร์ตสปอร์ตก็ต้องเป็น Civic นะครับมาแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันต่อเลยนะครับหลังจากที่ดูออปชั่นภายในกันไปแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันต่อนะครับในส่วนของนี้ครับบางคนนะฮะอาจจะสงสัยนะครับแบบเอ้ยรถไม่มีชนมาจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราแกะเม็ดอาร์คให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับในส่วนเม็ดอาร์คนะครับก็คือเรียงตัวกันสวยๆนะครับผมนี่นะครับก็คือมันจะเรียงตัวมาแบบเนี่ยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับสภาพค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้มีร่องรอยการเคาะมานะครับผมนี่ครับรอยจับนะครับเดิมๆโรงงานนะครับตรงนี้นะครับแหว่งเดิมๆนะครับผมตรงนี้ก็คืออย่างที่พูดไปนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำถ้าใครไม่เชื่อนะครับก็มาดูคันจริงได้ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับสามแยกวัดบ่อทองได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับตามที่ตากล้องแพนนะครับก็คือในส่วนของสภาพด้านหลังนะครับก็คือสวยๆเลยแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ Civic เป็นรถที่ภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับการนั่งโดยสารนั่งสบายแน่นอน แล้วก็ในส่วนของนี้นะครับ ฝาท้ายอะไรต่างๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับดีไซน์มาค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับผมนี่ครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ iVTEC นะครับผมมาชื่อนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคนะครับอ๋อผมลืมไปนะครับตัวนี้นะครับตัวเริ่มไม่มีปุ่มเปิดด้านหลังนะครับก็คือเวลาเปิดนะครับจะเปิดจากด้านในหรือว่าจากรีโมทนะเท่านั้นนะครับผมนี่มันก็เปิดง่ายๆนะครับกดปุ่มเปิดขึ้นมาเลย แล้วก็ในส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะค่อนข้างที่จะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตื้นนะครับ แต่การเก็บของข้างในเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ ผมมันไม่ได้ลึกลงไปแต่มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ สามารถใส่พวกกระเป๋าเดินทางสัมภาระอะไรต่างๆได้เวลาไปห้างอะไรเงี้ยครับก็คือจะสามารถใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็ในส่วนคันนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อะไรอะไรต่างๆนะครับ อยู่กันชุดเดิมครบๆนะครับ ผมประแจแม่แรงล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับ อยู่กันที่สวยงามๆนะครับ ผมนี่ใครอยากได้รถเดิมๆคันนี้นะครับ มาให้ค่อนข้างเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าจะไปหารถที่คุ้มค่าอย่างนี้จากไหนได้นอกจาก Starcar นะครับผมมาในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับ มีอะไรบ้างดูกันหน่อยนะครับ นี่ก็สภาพค่อนข้างที่จะโอเค ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะครับ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนมาคันนี้สภาพมาสวยๆเลย ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้า Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด S ปี สองพันสิบสาม คันนี้ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับแคปที่นี้มาได้รับในส่วนของโปรฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ คือแคปมาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ถ้าใครที่สนใจสามารถติดต่อมาทางเบอร์ที่ผมพูดไป หรือจะเป็นช่อง ไลน์แอดด้านล่างก็ได้นะครับ ผมเพียงค่าตัวแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราเอารถมาอัปเดตสภาพอัปเดตสต็อกกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เจ้า Honda Civic คันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ